ไอ้โต้เปล่าว่าหัวมดซิดนะไอ้ของไอ้ไอ้กูไม่โจ้ดอก ไปสิละสิจะขอโลไอ้ไรอย่างนั้นเสียงดำควันกูนะอ่ะอย่าทำแล้ว เอ็นดูกูสักทีอย่าเหลือ ตายองชาติโอ้ไม่คุณลมต้องพัฒอะไรก็ต้องพัฒนา อันเออ ในเจียงทำได้ไหมได้เจียงกบ เออ มันกบเอออึงอ่างอะไรก็อึงอ่าง ใจรองมากันหยอกจ้าเดียวเลย อึงอ่างไรกาวจ้าล่ะมันก็หลากกันเป็นญาติเหมือนในดูคน ฮันอึงอ่างเออเจียงกบ อึงอ่าง กบ ใช้กบฮีดนึงอ่ะบนนี้โลเดียวแต่คืน เจียงจิงรีด จิงรีดได้ปลอก อันจิงรีดเออ แต่ว่าเป็นเจียงตะแก ตะแกจะตัดเครื่องก้อนต่อรอง โอ้ กินมันกลางนูกองมัน มันได้ไรเจียงกูยอมรับแต่ว่าเจียงไว้คมหมดทิศ เจียงไว้คมไม่ได้อยู่แล้ว จอยอันนี้ลืมซับตายอ้าว แกงปลื้อล่ะตั้งมอนคุณลองมั่งอยู่เทเลย ไอ้ตู้ก็ไม่ย่อยเว้ยย่อยเพื่อแกงไว้ตั้งน้อยเออ โตจอย มึงบอกตีที่แกบอกว่าคุยแต่งงาน ปันปรื้ออย่าต้องแต่งงานนายก ต้องไปรวมกันนะผู้ใหญ่ก็ไป อากระแตงเลยฮะไปพิมพ์บัตรสักหนึ่งพันใบคุยได้เมียน่ะพันใบพอมาคือถ้าไม่พอพิมพ์เพิ่มเอามาพันใบก่อน
พอว่าตามตำราโบราณลูกเออคนยิงกันเราเนี่ยเหลือกช่วยไม่ช่วยก็เอาแต่ลูกเหลือกเอาแต่นี่มันเติบเติบแกว่ามันพูนซับ เก็บตังค์ก็โยทำกินบังเกิด
โอ้เตียนั้นมันเติบเติบ
อ่า ข้าบังเอิญวันนั้นวันเราตำหน้าเจ็ดกูจะเดินบนรถจึงอีเจ้าวันมันเอาข้าวเปลือกใจรุ่นแล้วมันรุ่นป้านกูไว้จึงกูตามมาไปไหนอะน้องจึงมันว่าอีเต้า ก็กูควาดเลยกูไม่ลอยพอตั้งไว้แล้ว อ๋อตีใหญ่ๆเติบเติบ มันไปน้อยที่ข้าว ป้าข้าวไปที่เหมือนกูกวาดแล้วข้าวเปลือกทางรถรุ่นแล้ว
ไม่บัตรที่คนหอคนบนรถรุ่น
บัตรที่เปลือกของชอบกลับว่า ใจเคยจำได้ว่ากูหลอนแต่วัน คนแก่อันพอเห็นวานกูแกกรุบแกนึกว่าเจย ก้องวานไล่มันเอาเจยไปนั้น นี่เออ มึงแรกกูเอาอยู่เตะเข้าเข้า พอเจ็ดยกขึ้นอ่านไปเลยอยู่ก็อยู่กดเมา พออีปลื้อไม่รู้เด็กไปได้รุ่นไปตุ่มมาแกนู้อ๋อ เดินล้มกันแกตาย ปากแหว่งเออ เออเต้งเคยได้ไม่เมียปากแหว่งไม่เลยกับผมในชีวิตกว่าบ้านอ๋อไม่อ้อนได้ที่เมียปากแหว่ง มันกลางดังมันเพื่อนคนปากแหว่งกูมอนได้เตี้ยดังเนมาอ๋อ ไอ้น้องอ๋อ อ๋อ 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 เปรตเยอะเลยมึงไอ้เรื่องจำนวนเปื่อนเนี่ยแกงนักหน้า เดี๋ยวดังมันนั่นจริงอันนี้อ๋อ ไอ้รำคาญนี่เด้งขึ้นขึ้นดังที่กูขึ้นเยอะบนมันมันดังอ๋อ อ๋อกูนักอู้อุดมูกดังที่ดังอีอ๋อ อีอ๋อ อีว่าคนมากันเต็มหน้าบ้านนึกว่ากูจัดมวยปูนเสื้ออ๋อ แคปตู้